ครับก็กราบสวัสดีนะครับ ตัวว่าเหมือนตัวรับร้องเลยเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวที่วัดพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช พบกันเช่นเคยนะครับสารคดีนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัด พระมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มาพร้อมกับผู้จัดการดูแลนะครับวันนี้นะครับเดิน นุ่งการเองมีแรงมาเลยนะครับ อ๋อนี่คือพระธาตุทองคำนี่คือพระธาตุแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับเดี๋ยวหาว่าผมทำแบบปลอมๆนะครับนี่พระธาตุพระธาตุแท้ๆมาแลได้เลยไม่เชื่อมาแลนะ <laughs> นะครับ อ๋อบรรยากาศ ภายในวัดพระธาตุอ๋อไม่ค่อยเตือนอะไรเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ อ๋อนี่ก็คือทางเข้าไปใน องค์พระธาตุเดี๋ยวเราแวะซื้อดอกไม้ธูปเทียน เอาไปสักการะบูชาองค์ พระบรมธาตุนะครับ นี่ก็เดิน ผมเดินตามหลังนี่คือทางเข้านะครับผมอาจจะไปด้วยให้ผู้จัดการดูแลเอายอดเป็นผู้นำทางผมแลก็เห็นเอาเลยนะครับนี่ก็ผู้คนนะครับ อ๋อนี่คือภายในบริเวณ องค์พระธาตุเจดีย์นะครับมีเจดีย์เล็กๆหลายๆองค์ ยังไรยังอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะ ไป วางดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ กล่าวคำกับอารักบูชานะครับในอายุ เอห้าหน่อย นี่ตัวผมเองนะครับรอไว้ครับ ต้องใส่หมวกเอาไว้เพราะว่าหัวล้านนะครับ ไอ้นี่ผมไม่ได้ร่างภาพนะครับไม่ได้ร่างภาพแต่ว่าผม มีภาพให้ผมร่างผมก็ต้องร่างนะครับ <laughs> นะครับอ๋อนี่คือ บริเวณ รอบๆนะครับองค์พระเจดีย์เล็กๆนะครับ มีหลายองค์เจดีย์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป เอา เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เอาไป ในหีบนะครับเป็น เงินที่เขาว่าแก้บนในพานของปราบนะครับนี่เอาดอกไม้มาวางบูชาพระธาตุก่อนนะครับตั้งนะโมสามจบ นะครับแล้วก็ อ่านคาถาบูชานะครับตอนนี้ก็ผมก็เอาไปปักแล้วก็เอาดอกไม้ไปตั้ง เปรียบอย่างไรแดไม่เห็น เดี๋ยวให้ผมเองเป็นเรื่องราวอย่างนั้นนะครับ เอาสาธุขอให้รวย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 นะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับเป็นบุญอุดหนุนบารมีอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้ดูพระธาตุนะครับพระธาตุแท้นะครับไม่ใช่พระธาตุปลอมนะครับอย่าหาว่าผมทำเป็นของปลอมนี่คือบริเวณภายในนะครับ องค์พระธาตุแต่ว่า เขาไม่ให้ขึ้นไปแล้วเอาปิดไปแล้วนะครับเอาจะเปิดให้ขึ้นเป็นช่วงๆ ไอ้ช่วงนี้ไม่ได้มีเป็นหน้านะครับเพราะว่าเอาไว้ขึ้นไอ้ช่วงเทศกาลเดือน 3แล้วก็เดือน 9แห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับขออ่อนนะครับขออ่อนไม่ได้เย็นอะไรนะครับทำปากปุ๊บแบบนี้ขออ่อนพระธาตุนะครับ ก็เอาเหรียญบาทเหรียญลูกเหรียญลูกต่างวันโลนะครับเอาว่าไหนไอ้หีบ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนอุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายกรรมที่ไอ้ที่เรียกว่าผมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ครับพี่น้องครับอย่าว่าร้อนว่าร้อนกันเลยเจ้ากรรมนายเวรเลยคนออกกรรมออกอม คนออกกรรมออกอมสาธุชาติหน้าชาติอะไรจะได้พบกันเลยเจ้ากรรมนายเวรเลยนะครับ จะไปอย่าง ยังไหนในช่องไหน นี่อ๋อเป็นคิวของผู้จัดการดูแลนะครับ นี่เอาเหรียญไปนี้ นะครับ ในหีบ มันมีอยู่หลายช่องนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็แม่ปู่ย่าตายายเทวดาแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร ไหลเอาไปไหลเอาไปนะครับ ไหลไอ้รู้นั่นแหละ ไหลหยอดเหรียญไปเลย <laughs> นะครับผมออกบรรยายแบบนี้บรรยายแบบสไตย์บ่าวปราบนะครับผมจะ ไม่รำคาญกันนะครับแล้วพบกันใหม่ นะครับเวลามีโอกาสผมก็จะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ